สวัสดีจ้า มาวันนี้เราอยู่กับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ อีก 2 คู่ในค่ำคืนนี้คือวันที่ 12 สิงหาคม ก็เวลาตี 2นะจ๊ะ เช้าวันที่ 13 คือวันที่ 12 นะ อย่าลืมไปดูกันนะวันนี้ เรื่องของเรื่องก็คือนี่คือเรอัลมาดริดพบกับเชลซีคู่นี้ก็เรียกว่าน่าสนใจนะ ต้อนรับการมาของสงกรานต์ในวันที่ 13 หลายๆคนก็จะหยุดยาวกันแล้วไง เพราะฉะนั้นคืนนี้น่าจะดูกันอย่างมีความสุขนะ ไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องไปทำอะไรนะ ไปทำงานอะไรแบบนี้ไม่มีตรงนั้นแล้ว สบายใจได้จัดไป โอเคไหมโอเคไหมนะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าเรอัลมาดริดยังไงเนี่ย นี่คือรอบ 8 ทีม รอบที่ 1 จาก 2 นะจ๊ะเรอัลมาดริดพบกับเชลซี เรอัลมาดริดพบกับเชลซีมาดูซิว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นกับเรอัลมาดริดกันบ้าง เดี๋ยวนะ จัดไปดูกันโป๊ะเรอัลมาดริดนะจ๊ะก่อนหน้านี้เราจะไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหน่อยไม่อะไปดูในลีกที่เขาเล่นๆกันอยู่ก็เรอัลมาดริดไปเจอกับบียาร์เรอัลนะจ๊ะแพ้3-2 ก็คือเมื่อวานนี้เราก็ทำคอนเทนต์ไปแล้วนะเมื่อวานนี้ก็พูดถึงก็เล่ากันไปก็โอเค ทุกคนเข้าใจตรงกัน ในศึกโกปาเดเลนะจ๊ะก็ชนะบาร์ซ่ามา4-0นะอ่ะไปชนะอันดับ1ของลีกของเขาเฉยเลยเอายังไงเนี่ยงงเลย แล้วก็ไปเจอกับบายาโดลิดนะจ๊ะชนะ6-0ไปแพ้บาร์ซ่ามา2-1ก็งงๆนะเรอัลมาดริดกับบาร์ซ่านี่ฉันว่า ทีมของเขาเรียกอะไรนะของทีมอ่ะ ฉันว่าใกล้เคียงกันมีความใกล้เคียงกันสูงเลยแล้วก็ไปพบกับในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรอัลมาดริดพบกับลิเวอร์พูลก็ชนะลิเวอร์พูลก็ชนะไปก็เข้าใจได้อันนี้เรอัลมาดริดพบกับ อันฟันยอน3-1นะแล้วมาดริดพบกับเรอัลเบติก0-0คู่นี้ไม่น่าเชื่อนะว่าเป็น0-0ที่ถือว่าเป็นความน่าสงสัยน่างงจริงๆเลยนะจ๊ะ เอาละเรามาดูอีกตัวหนึ่งในส่วนของเชลซีนะก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นกับเชลซีบ้างย้อนกลับไปดูนิดนึงนะจ๊ะ ก็พบกับวูฟแฮมตันก็แพ้มา1-0เสมอลิเวอร์พูล0-0แพ้แอสตันวิลล่า0-2เสมอเอเวอร์ตัน2-2มีดีหน่อยหนึ่งก็คือตรงไปชนะเลสเตอร์ซิตี้3-1แล้วก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปชนะดอร์ทมุนด์มา2-0อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะโอเคในระดับหนึ่งนะ เรามาย้อนดูกันอีกสักนิดหนึ่งนะในส่วนของทั้ง2ทีมนี้ยังไงคือเชลซีเป็นที่1ของกลุ่ม E นะจ๊ะก็แข่งไปแล้ว6นัดมีทั้งหมด13คะแนนห่างจากอันดับ2มิลาน3คะแนนเลยทีเดียวเชลซีก็ดูทรงแล้วน่าจะได้เข้ารอบยาวๆแต่ขออย่างนี้อย่าแพ้นะถ้าแพ้นะโดนมิลาน แซงหน้าแน่ๆเลยเพราะว่าส่วนต่างเนี่ยใกล้เคียงกันมากประตูเดียวเท่านั้นเอง ในส่วนของเรอัลมาดริดนะจ๊ะอันดับ1ของกลุ่ม H เอ้ยไม่ใช่ H กลุ่ม F เรอัลมาดริด กลุ่ม F นะจ๊ะแข่ง6นัดเช่นเดียวกันนะจ๊ะมีแต้มทั้งหมด13คะแนน5นัดหลังสุด ชนะ3เสมอ1และแพ้1ในส่วนของ5นัดหลังสุดแต่ว่าแต้มในอันดับ1และอันดับ2ของกลุ่ม F นั้นมีแต้มอยู่ที่13และ12เท่านั้นเองเรียกว่าห่างกันแค่1แต้มก็มาลุ้นกันแล้วกันนะว่าใครจะเป็นยังไงไปในทิศทางไหน ในส่วนของคู่นี้แนวโน้มความน่าจะเป็นก็คือเรอัลมาดริดมีโอกาสชนะถึง 56% ต่อเวลา 25% และเชลซีมีโอกาสชนะ 19% จ้ะ ลองดูแล้วกันนะว่าใครชอบใครใครเป็นใคร อีกคู่หนึ่งจากเวลาเดียวกันเลยเวลา 02:00 คืนที่12นะจ๊ะมิลานพบกับนาโปลี คู่นี้ฉันบอกเลยนะว่าโคตรสูสีเลย มิลานอันดับ2ของกลุ่ม E นะจ๊ะมีเชลซีอยู่อันดับ1ของกลุ่มนะก็อย่างที่บอกว่าแค่ ในส่วนของที่2กับที่1ของกลุ่ม E นั้นต่างแค่3คะแนนถ้ามิลานเก็บคะแนนได้3คะแนนในครั้งนี้มีโอกาสนะใกล้เคียงกับเชลซีเลยใกล้เคียงกันเลยนะใกล้เคียงกันเลยนะในส่วนของนาโปลีนั้นเป็นอันดับ1ของกลุ่ม A เรียกว่ามาดีเลยทรงดีพอๆกับลิเวอร์พูลในอันดับ2เลยเพราะว่าแต้มตอนนี้เท่ากันเป๊ะ ในกลุ่ม A นาโปลีอันดับ1ลิเวอร์พูลอันดับ2ซึ่งแต้มเท่ากันเป๊ะเลยเพียงแค่ประตูได้เสียแตกต่างกันเท่านั้นเอง คู่นี้ก็เลยต้องบอกเลยว่าน่าลุ้นน่าลุ้นอีกคู่หนึ่งทีเดียวมาดูว่าก่อนหน้านี้มิลานเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง มิลานก็ไปชนะนาโปลีมา 4-0 ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะไปแพ้อูดิเนเซมาลีกไหนวะ 3-1 ไปเสมอซาเลนิตาน่ามัน 0-0 เอ้ย 1-1 ขออภัยแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสเปอร์กับมิลานก็0-0โดยรวมแล้วเน้นเสมอมากกว่าจะเน้นชนะนะแล้วแต่เลยเอามาดูในส่วนนาโปลีก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างไปเจอกับเอเซ่มา2-1ชนะมา แล้วก็ มิลานก็แพ้มิลานมา ชนะโตริโนชนะไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนาโปลีอาตาลันตาชนะมาอีก 2-0 แล้วก็แพ้ลาซิโอมา 1-0 ชนะเอมโปลีมา 2-0 โดยรวมแล้วถือว่าสกอร์ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีนะแต่เชื่อไหมว่า2ทีมนี้มีอัตราส่วนใกล้เคียงกันคือมิลานมีโอกาสชนะ 33% ต่อเวลามีโอกาสอยู่ที่ 29% และนาโปลีมีโอกาสชนะที่ 38% เนี่ยว่าอยู่ช่วง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยใกล้เคียงกันมากคู่นี้จึงได้บอกว่าน่าจับตามองเป็นที่สุดถ้าใครอยากดูฉันมาคู่นี้น่าสนใจนะก็ลองไปดูกันนะเพราะในส่วนของเรอัลมาดริดกับเชลซีอาจจะเห็นผลกันชัดๆไปหน่อยเท่านั้นเอง ช่วงนี้เชลซีหนักด้วยอาจจะมีการเปลี่ยนกุนซืออย่างที่ทุกคนได้รู้กัน วันนี้ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะเราเจอกันใหม่จ้า